ถ้ามันมี ที่มีกลุ่มคนชุมชนที่มันต้องไปเอาน้ำไกล
อันนี้คือเขตเขตชุมชน
อะไรตอนนี้ ชุมชนพุทธ
ชาวบ้านพุทธชาวพุทธ
เริ่ม
อ๋อ
เหมือนกันอาจารย์เดนิสอันนี้นะใช่อาจารย์เดนิสก็ดูแบบนี้นะ
<laughs> อาจารย์เดนิสก็มาดูแบบนี้นะ
จริง
<laughs> ที่อาจารย์ประเสริฐ
ใช่
กำลังก็มาดูของชาวบ้านอยู่
บันตัดมา
เหมือนท่านเดนิสเหรอครับ
ใช่ใช่อาจารย์เดนิสก็ดูแบบนี้ โอ้โห
โอ้โหเลย
อันนี้พี่พี่
อ่าครับท่านอาจารย์ประเสริฐก็มาเยี่ยมชมนะครับ เพื่อสำรวจดู ว วิถีดำเนินชีวิตของชาวบ้านและดูว่าท่านจะช่วยเหลืออะไรได้บ้างนะครับ ท่านพระอาจารย์มหิตปานก็ยังแซวว่า เหมือนท่านอาจารย์เดนิสนะครับ ตอนที่ท่านมาก็มาดูแลอย่างเงี้ยครับ เปิดฝาหม้อฝาไหดูใช้ชีวิต เพื่อจะช่วย
ไปหาพระ
อืม
แล้วเดี๋ยว
দেখা করলেও না কি
แล้วเดี๋ยวจะถามว่า แม่ต้องต้องใช้เงิน ไปหาหมอค่ายาอะไรประมาณเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราหาเงินให้
মানে আলোচনা করি মানে ওর মানে চিকিৎসা লাগে কি লাগে না লাগে সহ্য খরচ হয় এখানে। อันนี้ลูกสาวคนเล็กคนโตคนโตแต่ว่ามีมีสามีเหมือนกันมีลูกสองคน แต่ว่ามีที่สามีก็สูงเหมือนกัน ไม่ได้เชื่อมต่อนะ
อ๋อบ้านเมื่อกี้ไม่มีไฟไม่มี
ไม่มีไฟเพราะไม่มีเงิน
อืมไม่มีเงินต่อไฟอ๋อ
ดูแลที่เมืองที่กูก็แม่อันนี้ดูแลให้อยู่แล้วก็มีอันนี้ ช่วยดูแลอยู่อันนี้ อันนี้มีสามครอบครัวอยู่ อืมนี่อะไรเลย นี่จดไว้นะ มันลิขิตเกี่ยวกับ ตลอดชีวิตเลยเพราะว่าแต่งงานให้เราเขาไม่มีลูกอะไร ก็แม่
ตอนนี้มีมีสามคน อันนี้หนึ่งคน
หนึ่งคน
แล้วก็ที่ป่วยที่โนไลท์
อ่า
ที่ที่บ้านไม่มีไฟอ่ะนั่นคนหนึ่ง
ไปสามคน
และอีกคนก็
ยังเออก็ไปทำงานอยู่
ใช่
ทำทำงานอยู่
ที่
ยังไม่มา
นี่จดไว้นะครับว่าบ้านไหน
ให้สามคนนี้ก่อน
มีอะไรที่
เพราะสามคนนี้หนักสุด
บ้านไหนที่หนักหนักสุดจริงๆที่มีปัญหามากจริงๆช่วยเหลือกรณีเร่งด่วนนะครับเร่งด่วนก่อนเลย
এই যে তারা যারা যারা মানে সুবর্ণ বেতন দেওয়া দেখে।
ให้ช่วยเขาพ้นทุกข์ในเบื้องต้นก่อนนะครับ
হ্যাঁ, রাজেন্দ্র।
ก็ให้ทางคณะกรรมการวัดช่วยจดไว้
আচ্ছা, এনে হাজবেন্ড লাগবে না।
ลองถามเขาเลยนะเขาอยากได้อะไร ถ้าถ้าเขาอยากเขาอยากได้อะไร
เอา
ชีวิตเนี่ยมันอยากได้อะไร
এখন তো অনাতন ওনার জীবন কি প্রয়োজন হয় বলে মনে করেন এখন?
আয় জানা শুয়ে দুনিয়াতে যাবি পারি এরকম।
না, এখন বর্তমানে দুনিয়াতে তো যাই এখন এখন কেমন করে কি প্রয়োজন হয় হইতে চাচ্ছি এখন কি প্রয়োজন?
কি হইতে হয় ওনারা জিয়ান হন নাই জানা চলে পেরিয়ে না।
อ๋อท่านบอกว่าเราแล้วแต่เราแต่ท่านบอกว่าอยากมีชีวิตอยู่แต่ตอนนี้ไม่มีใครแล้ว
ও
เราช่วยได้อะไรก็ได้ท่านเขาอยากอยู่เฉยๆอยู่สบายๆแค่ยังชีวิตอยู่ก่อนตายนะครับ ก่อนตายท่านยังชีวิตอยู่ก็ได้สบายอยู่ได้สบายสบายกว่านั้นแค่นั้น ก็ไม่ได้พูดอะไร <laughs> เอาอะไรก็ไม่ได้พูดเลย
সম্পূর্ণ অন্ধ।
อย่างเช่น หม้อชาม <laughs> อะไรคือเตา
ไม่ไม่ไม่
<laughs> ไม่ไม่ไม่
ไม่ไม่ไม่ได้บอกเลยนะ
ไม่ไม่
จากมีชีวิตอยู่แบบไม่เจ็บป่วยไม่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
แค่ป่วยแค่ตรงนั้นแค่นั้นนะ
โอ้โหแล้วจะให้ยังไง
คือเรื่องสำคัญของพวกยาพวกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
อย่างนี้ใช่ไหมครับ
ที่แค่แสดงตรงนั้นนะ
ไม่มีใครแล้ว
ครับ
เงินนะทั้งนั้น
โอเค
ถ้าเงินก็ต้องให้เขารู้ไม่งั้นเดี๋ยวลูกเอาไปใช้เองหมดต้องให้เขารู้ว่ามีเท่าไหร่
ก็ ใช่ใช่ แกก็รู้ก่อนรู้ก่อนรู้ก่อนแบบนี้แล้วก็เราให้
ฮะ หรือไม่ก็ทางนี้จะต้องเป็นคนดูแลให้
ปัจจัยตรง ครับ ดูแลด้วยใช่อาจจะให้กรรมการที่วัด
ไม่งั้นก็เกิด
บริการวัดดูแลที่มีสามคนสี่คนนะครับ
อ่าแล้วก็แวะมาเยี่ยมบ้างอ่าแล้วก็
ไว้มาเยี่ยมนั่นแล้วก็มีลายเซ็นด้วยไอ้คนนี้ให้แค่เดือนละตรงนี้นะร้อยบาท ลายเซ็นไอ้คนนี้ก็ลายเซ็นก็ลายเซ็นไม่ได้ก็ทิป แล้วก็คนนี้ก็ลายลายเซ็นทิปแล้วก็โอเคแล้วแล้วก็ก็รู้แล้วอ่าบัญชีอันนี้มาจะถูกต้องแล้ว
อ่า หรือว่าพอทุกสิ้นเดือนก็ให้แวะไปเอา
อ่าเอาเอา
ให้เท่าไหร่เท่าไหร่ให้พออยู่ได้ก่อน
อืมอืม ครับก็ถ้าจริงๆอันนี้ดีที่สุด ให้กรรมการที่วัดก่อนกรรมการวัดก็จะ
จะได้มาตามดูได้
นี่ถ่ายไปแล้วแก๊งคุณชาญวิทย์
<laughs> อันนี้คือ
อันนี้คือแก๊งคุณ นี่คุณเข้าไปด้วย
จากบ้านหนึ่งไปยังบ้านหนึ่ง จากกลุ่มชนบ้านหนึ่งไปยังบ้านหนึ่งเข้าทุกบ้านเลยครับอาจารย์ประเสริฐเดินทุกบ้านเลย แต่ว่าไม่ได้มาหาเสียงนะครับ มาให้เสียงนะครับมาให้เสียงความช่วยเหลือ บ้านไหนที่ยากลำบากนะครับก็เข้าไปเช็คดูแล้วก็อะไรที่ด่วนที่สุดก็จดให้เลยนะครับ ก็อนุโมทนานะครับเห็นท่านก็เต็มที่นะครับ
อันนี้ก็เหมือนกันมีตัวนี้อยู่กับพี่สาว ดูแล แต่ว่าไม่มีอะไรเลยเหมือนกันนะเนี่ยเนี่ยแบบนี้ ไม่แต่งงานอะไรอายุสี่สิบห้ากว่าแล้ว ไม่ว่าไม่ได้เขาก็แบบนี้อันนี้ตลอดชีวิตแบบนี้อยู่แล้ว เมื่อกี้ก็ไปไปทำนาครับทำนา
อ๋อเมื่อกี้เรายังไม่เจอใช่ไหม
ไม่ไม่ยังไม่เจอเนี่ยไปแล้วก็ไม่เจอก็ไปทำงานอยู่ข้างนอก
ยากจนเหมือนกัน
แยกจากนั้นครับคนนี้
กิจถ่ายไว้ด้วยคนนี้
อ่า คนนี้
คนไหนคนนี้
ช่วยช่วยร่วมร่วมช่วยช่วยนะครับ
ครับก็